ตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีที่สุดเขตกระจายพันธุ์กว้างขวางที่สุด สามารถอาศัยอยู่ได้ในหลายพื้นที่ตั้งแต่ทะเลทรายจนถึงป่าฝน ตั้งแต่แอฟริกาเอเชียตะวันออกกลางเรื่อยไปจนถึงจีนและไซบีเรียรวมทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เคยมีผู้พบซากเสือดาวอยู่ที่ระดับสูงสุดถึง 5,700 เมตรในเทือกเขาคีรีมันจาโรในเอเชียกลาง เสือดาวส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนภูเขาสูงที่สลับซับซ้อน และที่ริมทะเลสาบเดดซีเคยพบเสือดาวอยู่สูงถึงระดับ 1,800 เมตร ในเติร์กเมนิสถานที่โมร็อกโกเคยพบที่ระดับความสูง 3,000 เมตร ที่ซาอุดีอาระเบียที่ 2,600 เมตร และที่อิหร่านพบที่ระดับสูงถึง 3,200 เมตร ในอินเดียมีเสือดาวในพื้นที่ทุกประเภท ตั้งแต่ป่าชายเลนซุนดาบันจนถึงเขตชุมชนยกเว้นเพียงทะเลทรายเท่านั้น ในแถบเทือกเขาหมาลัยยังพบเสือดาวอยู่สูงถึง 5,200 เมตร ซึ่งซ้อนทับกับเขตหากินของเสือดาวหิมะ ในประเทศอินโดนีเซียพบเสือดาวเฉพาะที่เกาะชวาและเกาะกันจีน ซึ่งที่